สวัสดีจ้า มาพบกับอันนาแล้วแล้วจ้าคลิปนี้น้องอันนามาพากันมากิน พากันมากิน พากันมากินกรอบๆจ้ะ
ผลไม้อบกรอบจ้า
ใช่จ้ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
พบกับจังซี่กะแซ่บเด้อจ้า กับน้องอาน่าจ้า ลองมากิน ผลไม้อบกรอบจ้ะ ซีมเบิ่งจ้ะพี่น้องยังบ่เคยกินจักเทื่อจ้ะ กินเทื่อแรกจ้ะในชีวิต อืมกรอบคือเพิ่นว่าอีหลีจ้ะ อันนี้บ่มั่นใจว่าเป็นแครอทหรือเป็นฟักทองจ้ะนี่
แม่มันก็ก็ มันก็จะเป็นแครอทนะ
แครอทเหรอคะ อันนี้มันม่วงจ้ะ
มันม่วงหนูไม่ชอบกิน
อันนี้กล้วยจ้ะพี่น้อง กล้วยจ้ะ
อันนี้เฟรนช์ฟรายจ้ะ
อันข่อยถามเมื่อความเจ้า ต้องเมื่อหนึ่งเขา
แม่มันหวานนะแม่
ใช่แล้วค่ะ ใช่มันฝรั่งไหมที่อาน่ากิน
ดังสุด
ข่อยก็สิลาบบักหอยเจ้าเชื่อมแล้ว เออเนื้อย่างก็มี
อืมมันเค็มแม่
มันฝรั่ง มันก็เค็มจ้ะ ไหนแม่ลองชิมสิ
ถ้าแม่ไม่เชื่อลองดู เค็มเบา
อืมเค็ม มันไม่หวาน
หนูก็บอกแล้วไงว่ามันเค็ม
อันนี้กีวีจ้ะ
ใช่ อันนี้จ้ะ อันนี้เป็นบักกล้วย อร่อยมากเลยบักกล้วย
อร่อยไหมคะ
อร่อย
หมากกระเจี๊ยบจ้ะ ถั่วเละบ่จ้ะเพิ่นฮ้อง
นี่จ้ะแครอท นี่แบบฝรั่งจ้ะเฮ้ยไม่ใช่ เฟรนช์ฟรายจ้ะ
กรอบคักจ้ะพี่น้อง
แม่อันนั้นแครอทนะ
ใช่ อันนี้แครอท อันนี้เป็นมื้อนี้มากินอยู่
ทงนา
ทุ่งนาเด้อจ้า
ใช่จ้ะ
ข้าวเหลืองแล้วจ้ะพี่น้อง
ใช่จ้ะเขาเรื่องละ
ใกล้สิได้เกี่ยวแล้วจ้ะ
ใช่จ้ะอยู่ข้างหลังด้วยจ้ะ จะตกไทยนาวันนี้ ฉันว่าไม่ตกหรอกมั้ง ดีแล้วจ้ะเฟรนช์ฟราย แม่อันนั้นมันดังสุดนะ
เขาเรียกอะไรพุทราเหรอ
ไม่ใช่ดังสุด
ดังสุดแล้ว
มันดังสุด นั่นไงมันดังสุด
อืม
หนูก็บอกแล้วไงว่ามันดังสุด
ดังสุดเหมือนอาน่าพูดจริงๆ
ใช่
ลองอีกทีสิ
โอเค ดังไหม ดังไหม
อืมอันนี้ไม่ดังเท่าไหร่ อาน่าอร่อยไหมลูก
อร่อยค่ะ
แต่ว่ามันจะแค้นแหน่เด้อจ้าพี่น้อง
ขอกินน้ำได้แม่จ๋า อันน่าชอบกินแต่เป็นหวาน อืม
เอาเฟรนช์ฟรายของอาน่า
มันไม่มีน้ำตาลนะคะ มีแต่ขนมหวาน
มันหวานธรรมชาติ
ใช่ค่ะมันหวานธรรมชาติทำให้เราฟันผุ
ถ้ากินหวานมันจะฟันผุใช่ไหม
ใช่ค่ะ ต้องแปรงฟันก่อนนอนด้วย
บรรยากาศแดดอ่อนๆจ้ะ
ใช่จ้ะ นี่
แก้มใครวะ
เกมอันน่า กรอบจริงๆของทุกคน ของโปรดหนูเลยนะเนี่ยเฟรนช์ฟราย
อุ๊ย อันนี้อะไร ทำไมเป็นสีนี้
เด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  ถ้าเพื่อนๆอยากกินก็ไปหา
แล้วก็
ลาซาด้าถ้าเพื่อนๆอยากกินก็กดสับกระไคร้ด้วยนะคะ
แม่อิ่มแล้ว
ไม่ต้องกินให้หมดเสียดายของ
อันน่ากินเลยค่ะ เสียดายของค่ะ
แม่กินให้เบิดหันหน้ากับลูกลูกสิกินเบิดก่อนแล้วลูกแล้วแม่ก็กินให้ลูก แล้วลูกก็จะกินน้ำแม่
ใจอย่างเงินนี่เด้อ
แม่กินต่อ
น้องอันน่าอร่อยมากเลยค่ะ มันฝรั่งหมดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สำหรับมื้อนี้ แม่จ๋ากับน้องอันน่ากะอิ่มแล้วเด้อจ้า กินบ่เบิดจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์
กดจับกระไคร้ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายสำหรับวันนี้อย่าลืม
อย่าลืมอะไรคะ
อย่าลืม
ช่องจังซี่กะแซ่บเด้อจ้า
ช่องจังซี่กะแซ่บเด้อจ้า ไปแล้วนะจ๊ะ
สวัสดี สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า